ล่าสุดหลวงพี่นิ้งหน่องสั่นกระดิ่งเรียกวิญญาณเจอดีชมพูมาบอกโจรจะถูกจับจากกรณีพระครูปรหลัดมนัสยานมานาโสหรือหลวงพ่อนิ้งหน่องพระสงฆ์ประจำสํานักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกที่เคยบอกใบ้กับทีมข่าวว่า ภายในวันที่28มิถุนายนจะสิ้นสุดคดีน้องชมพู่ซึ่งขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งวันกล่าวว่าที่อาตมาเคยกล่าวไว้ว่าวันที่28มิถุนายนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถเจอคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่และปิดคดีได้นั้นตนเองยังยืนยันคำเดิมเนื่องจากเมื่อคือนเวลา3นาฬิกาน้องชมพู่ได้มาเข้าฝันบอกอาตมาว่าพรุ่งนี้ หวยจะออกน้องชมพู่ซึ่งคำดังกล่าวไม่ได้แปลว่าน้องชมพู่จะมาให้หวยแต่เสมือนมาบอกว่าคดีที่ยาวนานจะจบลงและจะสามารถปิดคดีได้หลังจากนั้นหลวงพ่อนิงน้งหนองทำพิธีสื่อวิญญาณกับน้องชมพู่ใช้กิ่งใบชมพู่และท่องคาถาเพลงเชิญวิญญาณพร้อมสั่นกระดิ่งทองคำหากสามารถสื่อวิญญาณได้ใบชมพู่ที่นิ่งสงบ ถาสั่นไหวตอบร,รับให้เห็นโดยหลวงพ่อนิ้งหน่องบอกว่าสัมผัสได้ถึงการรับรู้ของวิญญาณน้องชมพู่ไม่ได้อยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วแต่ไปเกิดหรือไปจุติในสถานที่อื่นแล้วไม่มีใครทราบว่าได้อยู่ที่ไหนแอมฟันธงนารินไม่อุ้มชมพู่เห็นขึ้นเข่าเต็มสองตาชี้แก่จำเลอะเลือนเลยพูดมีพิรุธ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับนายนารินเชื้อคมตาผู้ต้องหาคดีอนาจารเด็กอายุไม่เกิน15ปีกล่าวหาก่อเหตุกับเด็กหญิงไวัย5ขวบและตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ถูกคุมตัวสอบ4วัน3คืนด้วยซึ่งล่าสุดมีบ่อแสเกี่ยวกับรถจัก,กรยานยนต์ที่ถูกอ้างว่าเป็นของนายนาริน จอดอยู่ที่ข้างป่านั้นโดยประเด็นที่น,นายนรินพูดให้การไม่ตรงกันเรื่องการยืนยันสถานที่ในวันที่น้องชัพผู้หายตัวไปทางลูกชายและภรรยาย,ยืนยันว่าน,นายนรินตื่นเต้นจึงพูดผิดผิด,ผด,ผดถูก,ถ,กถูกนั้นขณะที่นายพิสนุพรหรือแอมเป็นพยานย,ยืนยันว่าไปหาของป่าก,กับน,นายนรินเมื่อวันที่10พฤษภาคม ตนขับรถมอเตอร์ไซค์ไปประมาณเวลา19นาฬิกาไปหลังน,นายนรินแต่ไม่รู้ว่าน,นายนรินไปตั้งแต่กี่โมงตนไปถึงจุดหาของป่าก็ไปเจอกับน,นายนรินกำลังหาของป่ากระทั่งเวลา2 1เอนาฬิกาตนเองก็ขับรถกลับบ้านแต่ก็ไม่รู้ว่าน,นายนรินอยู่ต่อถึงกี่โมงส่วนที่น,นายนรินให้สัมภาษณ์ว่า วันที่11พฤษภาคมเข้าไปหาของป่านนั้นตนเองก็ไม่รู้ว่าที่เขาให้การวกไปวนมานั้นเพราะอะไรน่าจะสับสู์ตื่นเต้นจนพูดผิดได้พิสูจน์จากข้อมูลของพยานที่เห็นน,นายนรินพบว,ว่าวันที่10พฤษภาคมขึ้นเขาภูผาเฮียช่วงเวลา17นาฬาถึง21นาฬิกาไปกับนายแอมพิศนุพรและวันที่11พฤษภาคมช่วงเวลา7นาฬิกา อยู่ที่บ้านกับลูกชายและภรรยาและช่วงเวลา18นาฬิกาออกไปหาของป่าจากนั้นวันที่12พฤษภาคมปี63อยู่ที่บ้านทั้งวันกับลูกชายนางสาวิตรีวงศรีชาแม่นองชมพู่เปิดเผยว่าตนเองไม่เคยเห็นน,นายนรินมาที่บ้าน ของตนตอนช่วงหาชมพู่ซึ่งได้ยินเรื่องจัก,กรยานเช่นกานแต่ไม่รู้เกี่ยวกันหรือไม่เพราะวันที่ค้นหาลูกตนเองก็ไม่เห็นไม่ได้สนิทรู้จักว่าเป็นคนในหมู่บ้านและไม่เคยสงสัยเพราะไม่เคยรู้ว่าเขามีประวัติอย่างไรอย่างไรก็ตามตนไม่แน่ใจว่านายนารินจะเกี่ยวข้องไหมเมียนรินยันผัวบริสุทธิ์แฉที่จริงเด็กห้าขวบถูกเพื่อนกระทำติดใจผัวถูกจับโยงคดีน้องชมพู่ เมื่อวันที่27มิถุนายนในรายการทุบโต๊ะข่าวได้รายงานความคืบหน้ากรณีนายนารินเชื้อคมตาผู้ต้องหาถูกหมายจับคดีข่มขืนหลานตัวเองอายุ5ขวบและตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายนายนารินออกมายืนยันว่าพอไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ซึ่งวันที่เด็กหายตัวไปคือวันที่11พฤษภาคม เจ้าตัวอยู่กับพ่อที่บ้านตลอดทั้งวันโดยล่าสุดนายสวัยเชื้อคงตาอายุ53ปีพี่นายนารินเปิดใจทางน้ำตาลหลังรู้ข่าวว่านายนารินและนายออสน้องทั้งสองคนมีคดีกันโดยตนไม่เชื่อว่านายนารินจะก่อเหตุขมขืนลูกนายออสเพราะน้องชายทั้งคู่เป็นคนนิสัยพูดตรงไปตรงมายอมรับ ว่าตอนนี้สภาพจิตใจตนเองค่อนข้างแย่ด้านน้องสาวน,นายนรินเปิดเผยว่าที่บ้านมีการนำเทียนห้าคู่ดอกพุทธห้าคู่ใส่จานวางไว้ที่หน้าบ้านและทูบอีกห้าดอกปักไว้ข้างกันเพื่อไหว้วิญญาณบรรพบุรุษตามความเชื่อให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับน,นายนรินขณะที่นางสาวหมวยนามสมมุติลูกน,นายนรินเปิดเผยว่าครอบครัตวตนเองและนายออส ไม่เคยมีปัญหากันตนเองก็ตกใจว่าทําไมพ่อถูกจับข้อหาค่มขืนหลานไวัห้าขวบทั้งที่เรื่องของหลานคนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยหลานถูกเพื่อนชายที่โรงเรียนแกล้งจนมีบาดแผลและตนก็คิดว่าเรื่องจบไปแล้วยืนยันว่าพ่อไม่เกี่ยวข้องเพราะตั้งแต่ตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้ยุ่งกับเรื่องนี้แต่อย่างใดทั้ทงนี้ การจับกุมพ่อตำรวจระบุว่าพบเด็กมีอาการปัสสวาวะไม่ปกติแม่พาไปตรวจจึงพบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์แต่ไม่ตรงกับเอกสารบันทึกข้อความของโรงเรียนที่ระบุว่าเด็กได้รับบาดเจ็บให้เหตุผลว่าถูกเพื่อนผู้ชายเพื่อนร่วมชั้นหยอกล้อเล่นการจนเกิดบัติเหตุและมีการเชิญผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาผูกไมข้อมือ พร้อมชดเชยเงิน4,000บาทแล้วโดยมีแม่เด็กหญิงเซ็นรับทราบแต่หลังจากนั้นผ่านมาสีเดือนพ่อกลับถูกแจ้งจับคมขืนหลานโดยอ้างว่าก่อเหตุวันที่19กุมภาพันธ์ครั้งที่วันนั้นเด็กหญิงไปเรียนและมีภาพเด็กทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนขณะที่ทางด้านนางฝนนามสมมุติ ภรรยานายนารินยืนยันเช่นกันว่าสามีไม่ได้ทำเพอเรื่องหลานที่ถูกเพื่อนทำร้ายนั้นตนเองรู้เรื่องตั้งแต่เดือนคุมภาพันธ์โดยแม่เด็กมาปรึกษาบอกว่าหลานถูกล่วงละเมิดและหลานก็บอกเองว่าถูกเพื่อนใช้นิ้วล่วงละเมิดแม่หลานก็ขอให้ตนช่วยประสานโรงเรียนจะมีการแกล่เกี่ยรมีการชดใช้และผูกข้อไม้ข้อมือกันแต่สามีกลับมาถูกจับซึ่งตำรวจระบุว่า แม่เด็กเป็นคนแจ้งว่าสามีลงมือข่มขืนนางฝนกล่าวว่าตนตกใจมากเพราะตลอดสเดือนที่ผ่านมาครอบครัวเด็กไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้จึงสงสัยว่าทำไมตำรวจเพิ่งจะมาจับสามีช่วงคดีน้องชมพู่จึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับสามีด้วยตอนนี้สามีกลัวมากกลัวจะเป็นแพ้ทั้งสองคดีและอยากจะฝากบอกไปยังครอบครัว ของหลานว่าขอให้ออกมาพูดความจริงอยากกล่าวโทษคนบริสุทธิ์หลักฐานใหม่โพรมอเตอร์ไซค์กับชายลึกลับจ,จ,จอดแถวบ้านชมพูสามชายแจงไม่เคยแวะจากกรณีที่การหายตัวของเด็กหญิงอรวันวงสีชาหรือน้องชมพูอายุ3ปีที่สูญหายจากบ้านพัก หมู่สองบ้านกกกอ,อกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมโดยเจ้าหน้าที่เดเร่งเก็บหลักฐานหาตัวคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นคนในหมู่บ้านและจากคำกล่าวอ้างพยานพบจักรยานยนต์สีบรอนดำเป็นผู้ต้องสงสัยนั้นเมื่อวันที่27มิถุนายนนางสายสมรแสนท้าวง ภรรยานายโชคช่วงเปิดเผยว่าวันที่10พฤษภาคมปี63ตนเองเห็นรถจัก,กรยานยนต์ฮอนด้าเวฟเก่าสีบรอนด์ดำมีคนขับเป็นชายสูงเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำหมวกปกปิดใบหน้าจอดรถอยู่ในป่ายางห่างบ้านชมพูราวๆ100เมตรอยู่ตรงต้นยางแถวที่4ต้นที่4 จากนั้นก็เดินมุ่งหน้าเดินขึ้นภูเหล็กไฟไปซึ่งตนกำลังอาบน้ำให้ลูกที่หน้าบ้านก็มองเห็นแต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนร้ายเข้าใจว่าเป็นคนมาหาของป้าจากนั้นวันที่11พฤษภาคมตนเองเห็นรถหลายคันมีรถคันหนึ่งจอดอยู่เป็นรถ Honda Wave สีบรอนดำคันเหมือนเดิมจอดอยู่ที่เดิมแต่ตนไม่เห็นคนขับ รวมทั้งวันนั้นมีรถจักรยานยนต์คนอื่นเยอะเพราะมีคนมาตามหานองชมพู่กันเยอะจากนั้นจนวนคามตนก็เห็นรถคันดังกล่าวยังจอดอยู่แต่ไม่รู้ว่าขับออกไปตนไหนเพราะเช้ามาตนก็ไม่เห็นแล้วแต่รถคันที่ตนเห็นตนไม่คุ้นว่าเป็นของใครส่วนรถของนายนารินตนเองก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นดูแค่ตามข่าว เพราะก่อนหน้านี้ตนไม่เคยเจอไม่เคยคุยรู้ว่าเป็นของนายออสเท่านั้นทีมข่าวได้เดินทางสำรวจหมู่บ้านเพื่อหารถจัก,กรยานยนต์ฮอน d a าเวฟสีบรอนดำส่วนกระทั่งพบว่ามีนายฤทธิ์เชื้อคมตาพี่ของนายนารินเป็นเจ้าของรถนายวัชรินหรือพ่อแบมและนายเบิร์ดนามสมมุติอายุ33ปีช่างประปา นายฤทธิเชื้อคมตาพี่ชายนายนรินทร์ระบุว่าตนเอมีรถฮอนด้าเวฟสีบรอนดำส่วนใหญ่ตนและภรรยาจะเป็นคนขับ วันที่เกิดเหตุ11พฤษภาคมตนเองก็ยังไปช่วยค้นหาจมพู่โดยทไลายของตนเมื่อวันที่11พฤษภาคมตั้งแต่เวลา4นาฬิกาตนเองออกไปกรีดยางที่สวนตรงข้ามบ้านจนถึงเวลา6นาฬิกาจากนั้นกลับมาพักที่บ้านก่อนจะออกไปหยอดน,น้ํากรดที่สวนเดิมจนถึงช่วงเวลา8นาฬิกาตนก็ออกไปที่นาซึ่งห่างออกไปราวๆ2กิโลเมตรจากนั้นก็เข้าบ้านมาช่วงใกล้เวลา10นาฬิกาเมื่อถึงบ้าน ตนก็อาบน้ำกินข้าวและออกจากบ้านเพื่อเข้าไปในหมู่บ้านเมื่อตนเข้าไปในหมู่บ้านเจอกับพ่อแบมบอกตนว่าน้องชมพู่หายตนเองก็ออกไปตามหาและ เดินไปที่บ้านน้องชมพู่ซึ่งตอนนั้นพ่อแม่น้องชมพู่ไปหาหมอดูตนก็ช่วยหาจนถึงช่วงเวลา16นาฬิกาส่วนตัวยอมรับว่าตนมีรถสกยานยนต์ยนฮอนด้าเวฟสีบรอนดำแต่ตนไม่เคยเอาไปจอดที่บ้านน้องชมพู่หรือป่ายางหลังบ้าน โดยวันที่12-14ถึงพฤษภาคมปี63ตนเองก็ออกไปตามหาตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา16นาฬิกาออกไปตามหาทุกทางทั้งหลังบ้านป่ายางส่วนน,นายนรินเป็นน้องตนเองกับคดีอาณาจารย์เด็กและคดีน้องชมพู่ตนเชื่อว่าไม่ได้ก่อเหตุทั้งนี้วันที่ค้นหาชมพูต่ตนเองก็ไม่เห็นน,นายนรินทั้งวันก็คงตอบไม่ได้ว่านารินก่อเหตุจริงหรือไม่ นายวัชรินหรือพ่อแบมผู้ที่มีรถจักรยานยนต์เวฟบ,บรอนดำเปิดเผยว่าตนเองมีรถเวฟสีบลอนดำมาตั้งแต่ปี2551ซึ่งไม่ได้ขับรถเวฟในช่วงวันที่10-11พฤษภาคมเพราะวันที่ชมพู่หายตนเองขับรถจักรยานยนต์ลูกสาวเข้าไปจอดที่ต้นจำปา ในซอยบ้านชมพู่รถของตนก็จอดอยู่ที่บ้านส่วนวันที่10พฤษภาคมตนเองก็อยู่บ้านของนายบอสนามสมมุติไปทําบ้านกันอยู่ทั้งวันจากนั้นวันที่11พฤษภาคมตนเองก็อยู่บ้านจนถึงเวลา11นาฬิกาก่อนออกไปตามหานอนชมพู่ส่วนตัวไม่ทันได้สังเกตว่ามีใครผิดแปลกหรือไม่แต่ไม่เห็นรถของน,นายนรินทร์รวมทั้งไม่เห็นน,หนายนรินทร์ทั้งวันและไม่เห็นใครปั่นจัก,กรยาน จากนั้นนายนารินนั่นเองก็รู้จักกันไม่ถึงคัส้สนิทมากนายนารินเป็นคนไม่ค่อยจะออกไปไหนชอบอยู่ในป่าหาของป่าเวลาคนมาถามแล้วตอบไม่ตรงกันตนเองคิดว่านายนารินอาจจะตกใจและตอบอะไรผิดๆถูกๆูซึ่งนายนารินไม่คุ้นเคยกับคนจากนั้นทีมข่าวลงพื้นที่บ้านกกอกอหมู่2ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ไคยไปพบกับนายเบิร์ดนามสมมุติอายุ33ปีช่างประปาประจำหมู่บ้านที่มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีบรอนดำเปิดเผยว่าตนไม่เคยเอารถไปจอดในสวนยางของนายแต่ ในช่วงที่น้องชมพู่หายไปเนื่องจากในวันที่11พฤษภาคมที่น้องชมพู่หายไปรถมอเตอร์ไซค์ของตนยังเสียอยู่ในสภาพเก่ายางรั่วใช้งานและขี่ไปไหนไม่ได้ซึ่งตนได้ซ่อมและประกอบใหม่ในวันที่14พฤษภาคมและนําไปขับเป็นครั้งแรกในวันที่15พฤษภาคมซึ่งหลังจากประกอบเสร็จตนก็ไม่เคยเอาไปขับในสวนยางจะเอาไปขับถนนใหญ่เท่านั้นอย่างไรก็ตามตนไม่เคยสวมชุด สีดำเดินเข้าไปในสวนยางหลังบ้านนองชมพู่และแม้จะมีกระแสข่าวว่าจะมีเรื่องรถเวฟสีบรอนดำจอดอยู่ในสวนยางก็ไม่ได้สร้างความกระวนให้ตนโดยพบผู้ที่มีรถจัก,กรยานยนต์สีบรอนดำเป็นของนายฤทธิเชื้อคมตาพี่ของนายนารินเป็นเจ้าของรถ นายวัชรินหรือพ่อแบมและนายเบอร์นามสม,มุติอายุ33ปีช่างปลาปาซึ่งทั้งหมดยืนยันว่าไม่ใช่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนร้ายและไม่ได้ขับขี่ไปที่บ้านของน้องชมพู่อย่างไรก็ตามข้อมูลจากนางสายสมรพบคนขับจัก,กรยานยนต์สีบรอนดำคนขับเป็นชายสูง เสื้อแขนยาวสีดํากางเกงขายาวสีดําหมวกปกปิดใบหน้าจอดรถอยู่ในป่าย,ยางห่างจากบ้านชมพู่ราวๆหนึ่เมตร m, อยู่ตรงต้นยางแถวที่4ต้นที่4ซึ่งตรงกับข้อมูลของเด็กในหมู่บ้านที่บอกว่าผู้ผู้ต้องสงสัยแต่งกายด้วยชุดสีดําเช่นกันทีมข่าวได้จำลองเดินทางด้วยรถจกกักรยานยนต์ขับขี่ความเร็วราวๆ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงผ่านซอย3ไปยังสวนยางหลังบ้านน้องชมพู่ ข้างทางเป็นป่าจากนั้นข้ามถนนหลักของหมู่บ้านเข้าซอยที่3พบว่าไม่มีคนอยู่บริเวณบ้านซึ่งไม่มีใครเห็นทีมข่าวไปจรดท้ายซอยจุดท้ายซอยรับตาคนมากเพราะไม่มีบ้านคนจอดรถที่ป่ายางต้นที่4ของแถวที่4ใช้เวลารวม1 3 0นนาทีจากนั้นทีมข่าวเดินเท้าต่อไปถึงตีนเขาซึ่งเดินไปถึงจุดถังพักน้ำท้ายหมู่บ้านใช้เวลารวม 3.40นาทีจุดนี้จะไม่ผ่านบ้านคน